ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ ให้อาหารไก่ตอนเช้า ตอนเช้าๆครับ นี่พามาให้อาหารไก่ครับ โอ้ใหญ่จังเนาะสองตัวเลยเนาะ วันหยุดอยู่กับไก่ครับ ให้อาหารไก่เช้าวันหยุดครับ บ่ได้ไปไสก็อยู่กับไก่ สำหรับคลิปนี้พามาเบิ่ง ไซง่อน วัยหกเจ็ดเดือนนะครับ ไก่หนุ่มไก่สาวครับ นะครับสำหรับคลิปนี้พามาให้อาหารไก่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ